ตักซนเข้าไปแบบนั้นน่ะเออ มันลี่นะนั่นน่ะตะพานนะ ยำเด้อ
อืมทางนี้ฮะ
ยำออกเราถอยนะ
อุ้ยน่าสน
เออขึ้นไปอยู่ขึ้นไป
บ่ถึงจักโต
อ๋อยำไหมยำไหมปันใหญ่ทาง
ฟันตัวดูทางนี้นะตัวอยู่ทางหลังนะ
กับมันอ่อนเนาะ บ่คือใส่ไม้เนาะ
โอ้ ทางหลังมัน
ไหน
<laughs> ได้บ่ย่อเบิ่งดู
ขาว
ก็มีบ่ปลานะ
ถึกบ่ ปะแห้งบ่ถึกจักโตซ้ำบ่ อ้าโธ่ หลายเด้อ
สิ ปลาน่ะมีอยู่ฮะ
น่าเบิ่งน่าเบิ่ง เอาบริเวณ